การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านฆอเลาะทูวอ ตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขตสอง มีนางสุภางค์อนุพัฒน์เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา ตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีของการเป็นสถานศึกษา โรงเรียนบ้านฆอเลาะทูวอเป็นสถานศึกษาที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นผู้มีคุณธรรมนำความรู้ เพื่อเป็นคนเก่ง เป็นคนดี และมีความสุขได้ โรงเรียนบ้านฆอเลาะทูวอ เป็นโรงเรียนที่จัดการสอนสองระบบ ทั้งวิชาสามัญและอิสลามศึกษาแบบเข้ม และยังเป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับการรับรองคุณภาพยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม ผ่านเกณฑ์คุณภาพระดับสองดาว ด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ได้กำหนดอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีวินัยใจซื่อสัตย์ รับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง สร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนา สร้างภาคีเครือข่ายในการพัฒนา ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนโรงเรียนคู่ขนานตาดีกา ตามกรอบมาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ อันประกอบไปด้วยสี่ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านโรงเรียน มีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และปลูกฝังคุณธรรม สอง ด้านผู้บริหาร มีความรู้ความเข้าใจ และประพฤติตนอยู่ในหลักธรรม เป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับ สาม ด้านครู มีความรู้ความเข้าใจ สามารถบูรณาการหลักธรรมในการสอน และเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และ สี่ ด้านนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจ ปฏิบัติตามหลักคุณธรรม มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมร่วมกัน ความโดดเด่นสำคัญคือ ผู้บริหาร คณะครู มีการประชุมเพื่อระดมความคิด กำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สื่อสารทำความเข้าใจ ฝึกอบรมนักเรียนแกนนำในการทำกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม อาทิ กิจกรรมไหว้สวยสลามคล่อง กิจกรรมร่วมมือร่วมใจ กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมดูอาก่อนรับประทานอาหาร และกิจกรรมที่เป็นผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice คือกิจกรรมเด็กดีมีฟันสะอาด เป็นกิจกรรมฝึกความรับผิดชอบต่อตนเอง เชื่อมโยงสู่คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้วยนวัตกรรม For Fun ไฟอัจฉริยะ ผลการดำเนินกิจกรรมคือ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการแปรงฟันอย่างถูกวิธี มีภาวะผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่น รวมถึงมีความรับผิดชอบต่อตนเองเพิ่มมากขึ้น อันจะส่งผลให้การดำเนินชีวิตในอนาคตของผู้เรียน เป็นคนที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป